หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบแปดซ้ายมือโพไซสิทธิบุญเลิศขวามือสายฟ้าแสงมรกตพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ที่เวทีลุมพินี สูงต่ำกว่ากันเยอะครับโพไซสิทธิบุญเลิศนั้นวันนั้นอายุยี่สิบปีครับวันนี้อายุสามสิบแปดสายฟ้าวันนั้นยี่สิบหกวันนี้สี่สิบสี่ โพไซนั้นมวยสูงยาวเข่าแหลมนะครับน่ากลัวมาก กำลังเป็นดาวโรจน์ขึ้นมาเลยครับ เจอกันนักมวยรุ่นพี่สายฟ้าวันนั้นแก่กว่าโพไซนะครับหกปี สายฟ้านี่เป็นมวยราชบุรีครับอำเภอดำเนินสะดวก โพไซนันตาคลีนครสวรรค์ เข่าล้วนๆครับโพไซสายฟ้านั้นสุดยอดของจังหวะฝีมือ เขี่ยข้างล่างขึ้นแข้ง ว่าลูกนี้ต้องทิ้งตัวเป็นมวยพม่าไปเลยครับเพราะว่าโพไซนั้นเข่าเหลือเกินแล้วครับ สายฟ้าหมุนเข้าหมุนออกครับ โด่งดังมากนะครับในช่วงปีอ้าวแล้วครับต้องทิ้งตัวอีกแล้วครับในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เคยเป็นแชมเปี้ยนรุ่นจูเนียร์เฟเธอร์เวทนะครับสายฟ้า โพไซในชิงแชมป์สามครั้งนะครับ ไม่ได้เป็นแชมเปี้ยนแต่ว่าในยุคที่เขารุ่งเรืองสุดขีดนั้น ทั่วประเทศครับไม่มีใครสู้ ถือว่าเป็นมวยขึ้นคานเหมือนกับอภิเดชพุทธล้อเหล็กทีเดียวครับ ไม่มีคนสู้เลยครับในพิกัดเดียวกัน ขวางแข้งเอาครับจับแทงสายฟ้าต้องทิ้งตัวครับ โพไซเตะกราดข้างล่าง กรรมการข้างบนเวทีนะแหมผมเรียบตลอดครับกรรมการเด่นจิตเสียงสุวรรณเดี๋ยวนี้เลิกเป็นกรรมการแล้วนะครับ แยกออกมาการแกะ มวยคู่นี้นี่ชกไม่ได้เป็นคู่เอกด้วยนะครับคู่เอกของรายการวันนั้นผุดผาดน้อยโอ้เททิ้งอีกแล้วครับ ผุดผาดน้อยชนะเฉลิมพลสอท่าอิฐ จิตติเมืองขอนแก่นชนะแสงเพชรสอสิทธิชัยเตะกราดอีกแล้ว นี่เป็นคู่รองนะครับ โพไซกับสายฟ้า โพไซแหมกาดมวยนี่สวยงามใช้ได้เลยนะครับเตะกราดข้างล่าง นี่เป็นมวยเข่าอาชีพ ในยุคปลายๆของพุทธนี่ก็เคยปะทะกับโพไซที่ห้าวสุดขีดนะครับแล้วก็พุทธแพ้คะแนน โพไซขยับขยับเข้าหา จับแล้วครับนี่ครับตอนโดดตีเด้งตีน่ากลัวมาก เดินต่อครับมวยเข่า หมดยกที่หนึ่ง สายฟ้านี่แหมเจอทั้งผุดผาดน้อยเด่นธรณีฟ้าใสนรสิงห์วิชาน้อย เจอยอดมวยในยุคเดียวกันมาหมดครับไม่ใช่ธรรมดา ท่านผู้ชมจับตาดูให้ดีครับมวยคู่นี้ไม่มียกสามครับ จบลงที่ยกนี้ ดูครับโพไซโดเตะทั้งตัว เข่าน่ากลัวมากครับโพไซเนี่ย ดูครับสลับกาดได้ด้วยครับ เดี๋ยวเป็นมวยซ้ายเดี๋ยวเป็นมวยขวา กรรมการเด่นจิตแยกออกมา สับมือให้ชกต่อ เจอกับโพไซนี่ลำบากครับแกสูงมากครับ มีถีบนำมีเตะกราดอยู่ในก็ปล้ำตีโหดอำมหิตมากครับ เตะกราดแล้ว ดูครับแทง ล็อกจะปล้ำตีครับกรรมการแยกออกมา เป็นมวยเข่าที่มีอาวุธหลายอย่างด้วยนะครับเตะกราด ดูครับต่อยนำแล้วเตะเจาะยางเอาแล้วครับสายฟ้าเตะโดนเข่าครับ หันหน้าเข้าหาเชือกโดนโยกเข่าโอ้ยหล่นแล้วเหมือนกันนับ โอ้โหไปเตะชนเข่าครับหน้าแข้งของตัวเองไปโดนเข่า แปดชกต่อครับอือขาลากเลยครับ ว่าไปเตะเข้าๆครับเจาะยางโดนเขายกเข่าบังรับได้เอ้าแล้วครับโยกเข่าแทงแทงอือหือเหวี่ยงล้มลงไปกับการนับ สงสัยจะไม่ลุกแล้วครับ มาดูครับ สิบเลยครับ เดี๋ยวมีภาพช้าครับ ไปเตะเจาะยางเข้าๆแล้วเขายกเข่าบังโดนหน้าแข้งตัวเองเจ็บครับทนไม่ไหววิ่งเข้าหาเชือก โดนโยกเข่าแพ้น็อกไปเลยครับ นี่ครับเจ็บ หน้าแข้งขวาครับ การยกเข่าบังนี่กลายเป็นของดีสำหรับคนที่ถูกเตะไปเลยครับ เดี๋ยวนี้ครับนี่ครับภาพช้า โพไซเตะกราดก่อนครับดูเตะขวานะครับของนี่ครับโอ้ยโดนเต็มเต็มครับเดินขยเยเข้าเชือก นี่ครับอือหือ โยกเข่าแล้วแทงเข่าลูกนี้ครับไม่ไหวครับนับ โอ้โหดูครับเป็นไปได้ครับนี่ครับ กุมหน้าแข้งเลยครับ ว่า แล้วหลังจากนั้นก็โดนชุดใหญ่ครับ และลูกน็อกนั่นคือลูกเหวี่ยงล้มนะครับไม่ไหวแล้วครับเจ็บหน้าแข้งจนทนไม่ไหวแล้วนอนดีกว่าลูกนี้ครับเหวี่ยงล้ม น็อกไปเลยครับน็อกด้วยลูกเหวี่ยงล้มครับ จริงๆแล้วคือเจ็บหน้าแข้งขวาที่ไปเตะเจาะยางเข้าๆครับ โอ้โหเจ็บยืนไม่ไหวเลยครับ